ใหม่ Dutch Mill โฟร์ in วัน สูตรลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
หมดเวลาคุยแล้วจ้ะ เด็กชายซัน มาทำอย่างอื่นกันดีกว่า
รอนานขนาดเนี้ยใครทำให้เสียใจนะ
หมดเวลาคุยแล้วจ้ะ
จะได้งานหรือได้กันเนี่ย ฉันว่าไม่ work ละ ยกเลิกก่อนเถอะ
โอ้ยยกเลิกอะไรตอนนี้คนกำลังเข้าได้เข้าเข็ม
เข็มบ้าอะไรล่ะ
เอ้า
จะได้กันอยู่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลย
ถ้าห้องนี้มันไม่มีอะไรอ่ะมันก็ต้องเข้าไปห้องนอนไหมล่ะคุณม่านหมอก
พอ ฉันว่าไม่ work พาซันกลับมาแล้วค่อยว่ากันใหม่
ใจเย็นฉันว่าปล่อยไปก่อนเผื่อเจออะไรก็ได้นะ
ไม่คุยละ อยากรู้เรื่องกฤษณะเรียลเอสเตทหรอ นี่ ฉันถามว่าอยากรู้เรื่องกฤษณะเรียลเอสเตทหรอ
คุณรู้เหรอ คุณเขารู้ตัว ผมว่าน่าจะโดนซ้อนแผนแล้วแหละ
ลองขุดอีกนิดก็น่าจะได้เรื่องแล้วเปล่า
ผมว่าไม่ work หรอก
ก็ถ้าเขารู้เรื่องแล้วมันก็จะง่ายกับคุณหรือเปล่าล่ะ
แล้วถ้ามันอันตรายมากกว่านั้นนะพี่พัด
แค่ผู้หญิงคนเดียวมันจะเป็นอันตรายอะไร
โหครูชัดยังโดนเก็บเลยแล้วนับภาษาอะไรกับพี่ซันเนี่ย
ฉันมีวิธีของฉัน คุณไม่ต้องห่วงหรอก
พี่ซัน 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 เชี่ย สัญญาณขาดไปแล้วอะอะไรวะ เอ้า
มันทำอะไรได้บ้างไหมอะ
ไปนึงนะครับ ไหนวะ แบตกล้องก็ยังไม่ได้หมดนะ เหมือนสัญญาณมันตัดขาดจากฝั่งนั้นอะ หรือว่าพี่ซันปิดเครื่อง
หรือว่าโดนเก็บแบบครูชาร์จวะ
เจ๊บ้าปะเนี่ยปากเสีย
ก็หายไปขนาดเนี้ยโทรหาก็ไม่รับอ่ะ
ขอ location นั้นหน่อย ฉันจะไป
จะบ้าเหรอม่านหมอก จะไปทำไม
ซัน
ผมว่าแผนนี้ไม่ work ว่ะ เหมือนเขารู้เลยว่ากำลังโดนขุดคุ้ยอะ ผมก็เลยหนีมาตั้งหลักก่อน แต่ก่อนออกมาผม ไปเจอนี่อะ เปิดดูแล้วคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ ก็เลยเอากลับมา แต่ผมว่ามันแปลกๆอะเหมือนคุณออนเขารู้เลยว่าเราต้องการอะไร
เอาของคนอื่นเข้ามาโดยที่ไม่บอกเจ้าของเขาก่อนน่ะ เขาเรียกว่าขโมยนะ พวกเธอเนี่ยเล่นอะไรกันมาเด็กๆเนาะ ถ้านี่คืองาน ฉันมองว่าพวกเธอทำพลาด
ผมขอโทษนะครับ ที่ผมเล่นเกมกับคุณ
โอ้ยเวลตกแล้วพี่กู
ฉันแค่อยากจะมาบอกไว้พอเถอะ เธอสู้เขาไม่ได้หรอก เธออยากจัดการคุณกฤษณะไม่ใช่หรอ ไหวเหรอ เด็กน้อยอย่างพวกเธออะ จะไปจัดการคนใหญ่คนโตแบบนั้นอะ ไม่กลัวตายไง
แม่หนูตายเพราะเรื่องนี้นะคะ หนูยังต้องกลัวอีกเหรอ
แฟ้มนั้นน่ะฉันเตรียมไว้ให้ คุณกฤษณะเขาเป็นสามีฉัน แต่ว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรอกนะ เขามีบ้านใหญ่อยู่แล้ว แล้วฉันก็เป็นเมียน้อยตามข่าวนั่นแหละ ว่าแต่นี้จะไม่มีเครื่องดื่มมาต้อนรับแขกหน่อยเหรอ ใช่ ออนทำเองค่ะ
คุณปล่อยข่าวแบบเนี้ยเพื่ออะไร
แล้วต้องให้ออนหลบซ่อนๆเพื่ออะไรอ่ะ นักข่าวก็จี้ถามออนว่ามีคนรู้ใจหรือยังเปิดเผยได้ไหม ออนต้องหลบแบบนี้ถึงเมื่อไหร่
ดารานะเขาอยากเปิดเผยกันด้วยเหรอว่าเป็นเมียน้อยนะ สิ่งที่ผมให้คุณเนี่ยนะ มันดีกว่าการเปิดตัวว่าคุณเป็นเมียน้อยด้วยซ้ำไป ฉลาดหน่อยสิ
แต่ออนไม่ใช่คนทั่วไปนะออนเป็นดารา ออนจะเลือกใครเป็นสามีก็ได้แต่ออนก็เลือกคุณยอมเป็นเมียน้อยของคุณน่ะให้ที่ยืนกับออนบ้างสิ
แต่ข่าวแบบเนี้ย มันอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจของผมนะคุณก็รู้ดีนี่
แล้วอาชีพของออนน่ะออนต้องหลบถึงเมื่อไหร่อ่ะ
โอเค งั้นคุณก็ออกจากวงการซะ แล้วก็มาเสพความสุขที่ผมมอบให้ไปอย่างเงียบๆ
คุณจะบ้าป่ะ ผู้หญิงทุกคนต้องการมีตัวตน ถ้าคุณบอกคนอื่นไม่ได้ประกาศไม่ได้ว่าเราเป็นอะไรกัน ออนก็จะทำแบบนี้แหละ
โอเค ผมเข้าใจคุณแล้วอ่อน ถ้าคุณไม่ได้เป็นดารา เป็นแค่เมียน้อยผม คุณจะโอเคใช่ไหม ได้ ผมจะพาคุณออกจากวงการเอง ชัด จัดการเรื่องนี้ให้ด้วย
มาคิดคิดดูแล้วนะ ฉันว่าฉันไม่น่าเลือกสบายทางลัดแบบนั้นเลยอะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ออนอนงน่าจะเลือกเป็นโสด มากกว่าเลือกเป็นเมียน้อยใคร
แล้ว ที่เขาบอกว่าเขาจะเอาคุณออกจากวงการนี่ เขาทำยังไงล่ะครับ
ที่คุณมาหาเราที่นี่เนี่ย เพราะคุณอยากจะแก้แค้นกฤษณาใช่ไหมครับ
ฉันเคยทำมาแล้ว พอฉันออกจากวงการ ฉันก็ทำดีกับเขา เพื่อที่จะรอเวลาเอาคืน จนกระทั่งฉันก็มารู้ว่าไอ้ความมั่งคั่งความร่ำรวยของกฤษณะเรียลเอสเตทเนี่ย มันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่มันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ฉันก็เลยแอบเก็บหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ แล้วก็บอกคนสนิทของฉัน นักข่าวดับอนาถ รถเก๋งพลิกคว่ำกลางกรุงไฟลุกท่วม
แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับแม่หนูเหรอคะ
พรณภา นักข่าวหนังสือพิมพ์ตัดสินใจจบปัญหาชีวิตด้วยการกินยานอนหลับจนเกินขนาด คาดสาเหตุจากปมปัญหาครอบครัวที่เกิดจากเรื่องชู้สาว แค่เนี้ยฉันก็ประกอบเรื่องได้แล้ว ว่าคนสนิทของฉัน เอาข่าวของฉันไปบอกนักข่าวที่ชื่อพรณภา และฉันก็มั่นใจนะ ว่าสองคนเนี้ย ถูกอุ้มฆ่า
แม่ไม่ได้ฆ่าตัวตายจริงๆ
งั้นหลักฐานล่ะครับ
ก็ถูกทำลายไปหมดแล้วไง
แล้วเรื่องข่าวที่ถูกปล่อยออกไปว่าเป็นเรื่องชู้สาวล่ะครับ
ก็เป็น fake news
Fake news ใครเป็นคนทำวะ
คนทำก็คือนักข่าว ส่วนคนที่บิดเบือนข่าว จะเป็นใครได้อีกอะ เพราะว่าข่าวถูกปล่อยมาจาก Truth Today
คนที่ปล่อยข่าว ว่าแม่มีชู้จนกินยาตาย คือพ่อ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเธอ พอฉันรู้ว่ามีคนตามเรื่องนี้ต่อ ฉันก็ยินดีที่จะช่วย ส่วนเธอ ก็ไม่อยากให้แม่เธอตายฟรีใช่ไหมล่ะ?